สวัสดีครับผม มาพอกับจานต้อยสบายใจไทบ้านนะครับผม วันนี้จะพาเบิ่งมันนะครับ เกษตรศาสตร์ห้าสิบนะครับ ปลูกเมื่อ เดือนครึ่งที่แล้วนะครับ เกือบเกือบสองเดือนนะครับผม เดี๋ยวสิมาเบิงสิพา เพื่อนๆมาเบิงเอ่อ ความมันแห้งเร็วนะครับผม มันแห้งเร็ว นี่นี่อันนี้แปลงของผมนะครับผม แปลงนี้เกิดอยู่ที่ประมาณเก้าสิบ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็จะมีใบด่างอยู่หน่อยๆแต่เกษตรศาสตร์บ่น่าห่วงนะครับผม เรื่องใบด่างจะบ่ค่อยน่าห่วง นะครับ เขาจะ สามารถขยายใบได้นะครับ จะบ่ค่อยคือพันธุ์อื่นเขานะครับ เกษตรศาสตร์ห้าสิบนี่สามารถ อ่าใหญ่นะครับผมผมจะเริ่มเติบโตได้นะครับ แล้วก็ ขยายใบได้นะครับผม แปลงนี้เป็นแปลงของพ่อครับ นี่นี่ของผมอยู่ ฝั่งซ้าย ของผมอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ของพ่อจะอยู่ถัดของผมมา ปลูกห่างกันแค่สองมือ นะครับผม ไถพร้อมกันทุกอย่างเฮ็ดคือกันพันมันมาจากแปลงเดียวกันนะครับผม คนปลูกคนคนเดียวกัน พอโดนไปซะยี่สิบกว่าไร่ ยี่สิบกว่าไร่เพิ่นกำลัง สอบของเพิ่นนะครับโดยการ รดน้ำนะครับผมรดน้ำแล้วก็ไถ ไถเสร็จก็ยกล่องนะครับปลูก เพิ่นกำลังดำเนินการของเพิ่นอยู่นะครับผม ก็รอรุ่นอยู่นะครับว่าสิ เกิดมาแบบใดนะครับผม เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่เขามารับชมนะครับสบายใจไทบ้านนะครับผม เพื่อนๆทั้งบ้านเพื่อนเป็นไงนะครับ ทั้งบ้านเพื่อนๆนี่ มีปัญหาแบบผมบอนะครับ โซนบ้านผมมีปัญหามาก เรื่องมันสำปะหลังปลูกบ่เกิดกันนะครับช่วงปลายฤดู ปลายฤดูฝน ฝนทิ้งทิ้งเร็วนะครับฝนมันจะทิ้งช่วงเร็ว มันมีเวลาให้ผมปลูกอยู่แค่ สองมือ หลังจากปลูกแปลงนี้เสร็จนะครับผม แปลงที่ปลูกหลังแปลงนี้นี่เสียเกือบเบิดนะครับผม เสียเกือบเบิดก็ รวมๆแล้วก็ โอ้ หลายหลายสิบไร่ หลายสิบไร่นะครับ แล้วก็ ผมก็ได้ถามเสีย ของเสียกากนะครับ ของเสียกากของจันโกอยู่ถัดของผมไป ปลูกพร้อมๆกันกับผมนะครับก็เรียบร้อยดีขึ้นกัน ของเสียกากว่าโดนไปประมาณเกือบยี่สิบไร่เหมือนกันนะครับ เสียกากนี่บ่เคยพลาดนะครับ เขาจะ เครื่องมือกับคนงานครบนะครับ เขาจะบ่ค่อยพลาด แต่ปีนี้พลาดนะครับ มันมันโดนฝนหลอกนะครับ โดนฝนหลอกเซย เมื่อผมมาไถตอนผมมาไถแปรเนี่ยมันยังลิ่นอยู่นะ มันลิ่นนะครับ แต่มันก็แค่ลิ่นเนาะ มันจะมองมาซ้ำเม็ดใหญ่ให้ดินเปียกนะครับ ผมก็คิดว่าอ้าวสุดใหญ่มันจะลงก็ชะงักกันไว้ สองมือนะครับ ถึงถึงมาปลูก เรียบร้อยดีพี่น้อง คือขึ้นคือแค่แปลงนี้นะครับ ที่ขึ้นสวยนะครับ แปลงอื่นๆไปก็โอ้โห บานระบมกันเลยนะครับ ทางบ้านเพื่อนๆมีปัญหาบ่เนาะ นะครับ ถ้าท่านใดที่ปลูกก่อนนะครับ ปลูกช่วง ช่วงผมอะช่วงก่อนผมสัก สองสามมือพวกเนี้ยก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ เบิ่งเบิ่ง ที่มีปัญหาหลายแปลงมากนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ผมถ้า เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็ เข้ามาคอมเมนต์นะครับผมผมก็จะตอบทุกคอมเมนต์แหละครับผม มาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ แล้วก็เรื่องราคานะครับผม ราคามันเป็นไงบ้านท่าน <laughs> บ้านพี่ๆน้องๆนะครับ บ้านผมยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ยังสองสองบาทยี่สิบอยู่นะครับยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทยี่สิบนะครับ อยู่ราคานิ่งราคานี้มันเป็นเดือนแล้วครับ นิ่งยังนิ่งกิ๊บอยู่เลยนะครับผม บ่ฮู้ว่า ฤดูกาลจะเก็บเกี่ยว อ่าปีนี้นี่จะเป็นยังไงนะครับผม เพื่อนๆมีข้อมูลทั้งบ้านก็ มาแชร์ให้กันได้ฟังนะครับผมผมจะตอบทุกคอมเมนต์นะครับผมจะตอบทุกคอมเมนต์จันต้อยเนี่ยตอบ เกือบจะทุกคอมเมนต์นะมั้ง นะครับผมบางทีจะซาน้อยนะครับเห็นงานนะ แต่ก็ตอบนะครับ เมื่อนี้พาเพื่อนๆมาเบิ่งมั่นนะครับผมมาเปรียบเทียบมั่นจันต้อยนะครับปลูกก่อนสองมือกับของพอนะครับ ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเพื่อนๆที่เขามารับชม ท่านเขามารับชมใหม่ๆก็ขออนุญาตนะครับ กดแชร์กดไลค์นะครับผมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งกิ้งๆนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ สบายใจไทบ้านหรือว่าจันต้อยเนี่ยมีคลิปอย่าง ดีๆนะครับ ผม ก็จะลงให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม